โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม DewCraftz เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft บนมือถือกันอีกเช่นเคยเลยนะครับอ่ะก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราก็มาดูแอดออนแบบสบายๆกันบ้างดีกว่านะครับก็แอดออนที่ผมจะนำมาทำคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นแอดออนทางด้านของอุลตร้าแมนเน็กซัสนั่นเองนะครับอ่าคุณผู้ชมคนไหนเคยดูบ้าง คือถ้าเกิดใครเคยดูนี่คือแบบไม่เด็กแล้วนะ คือมันเป็นอุลตร้าแมนที่แบบว่าผมชอบมากเลยนะครับในยุคนั้นนะ แต่ว่ารู้สึกว่ากระแสมันไม่ค่อยดีนะครับผมนะ แต่ว่าก็ยังเป็นอุลตร้าแมนแบบที่หนึ่งในใจผมมาทุกวันนี้เลยนะครับผมนะอ่ะซึ่งเดี๋ยวหน้าตาแอดออนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดนะครับก็จะอยู่ตรงใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับผมอ่ะแต่ว่ายังไงก็เหมือนเดิมนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็ตัวแอดออนกันนะ ผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค ซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็ตัวแอดออนกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับ ก็หลังจากที่ทำการโหลดแล้วก็ลงแอดออนอะไรเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ นี่มันก็จะมีไอเทมประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับไอเทมที่ใช้แปลงร่างนะครับผมมันจะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับผมหรือว่า สาม อันนั่นเองนะ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวอุลตร้าแมนเน็กซัสอันนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวเนี้ยนะครับผมมันชื่ออุลตร้าแมนอะไรเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมลืมชื่อเมฟิสโตใช่ไหมอ่ะจะเป็นตัวร้ายในภาคของ Nexus นั่นเองนะนี่ก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของอันนี้เลยนะครับดาร์คซากินะ เรามาเริ่มจากในส่วนของอุลตร้าแมนเน็กซัสก่อนนะครับผมก็วิธีการแปลงร่างนะครับ ก็คือให้คุณผู้ชมถือไอเทมอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กดไปเลยครับผม นี่มันก็จะแปลงร่างแบบนี้เลยนะครับ ดูดิ เหมือนในซีรีส์เลยนะครับผมนะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือตัวมันเล็กนั่นเองนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะ มีแอนิเมชันตอนต่อยไหมแป๊บนึงนะ อ่านี่แอนิเมชันตอนต่อยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็หลังจากที่แปลงร่างเสร็จนะครับ มันก็จะมีไอเทมเพิ่มให้สองอันนะครับผมก็จะเป็นเอ่อการเปลี่ยนร่างนะครับผมเป็นร่างเอ่อจูนิตเลสนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นการยิงเลเซอร์นะ ส่วนอันแรกก็จะเป็นการคืนร่างนั่นเองนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการปล่อยพลังก่อนดีกว่านะครับผมในร่างแรกนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ดูดิโคตรเท่นะ แล้วก็คือแบบไม่มี cooldown ด้วย นี่ ปล่อยได้รัวๆนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้มุมมองนี้ดูนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะยิงใส่เจ้าตัวไอ้วัวข้างหน้านะครับ มา เดี๋ยวมาดูกันว่าโดนหรือเปล่า ไม่โดนนะครับผม ยิงยากอยู่เหมือนกันนะพูดถึงนะฮะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะตรงข้างหน้าแล้วกัน ไม่โดนนะครับผม โอ้ยิงยากแล้วเนี่ย นี่โดนแล้วนะครับผม นี่พอโดนก็จะติดไฟประมาณนี้นะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาเปลี่ยนร่างกันนะครับ อุ้ยเดี๋ยวเนื้อวัวมันเข้าตัว ผมก็จะเปลี่ยนร่างเป็นจูนิตเลสนะ ก็จะเป็นร่างที่สองใช่ไหมร่างสีแดงนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โห ทำไมร่างนี้มัน มี skill ให้เล่นเยอะจัง มีกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลยเหรอ หก skill เลยเหรอ โคตรเยอะนะครับ อ่าเรามาเริ่มจาก skill แรกนะครับผม มา คืออะไร อ๋อ เป็นโล่กำบังนะครับผมนะ อ่า ประมาณนี้นะ ไอ้ร่างนี้มันจะมีโล่กำบังอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้ ส่วนอันต่อมาเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นการเปลี่ยนเป็นจูนิตบูนะ เป็นร่างสีน้ำเงินนั่นเองนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดนะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้เนาะ เราข้ามไปอันนึงก่อน อ่ะ ต่อมาครับผม เอ่อ Phase Shift Wave นะครับผม คืออะไร สร้างโล่ปะ อ๋อ นี่ไง สร้างโล่นะครับผม นี่เวลาเราอยู่ในเอ่อโล่หรือว่าตัว barrier เนี่ยนะครับผม เราก็จะได้ค่าสถานะมาตามนี้เลยนะครับ ดูดิ โคตรเจ๋งนะครับ เหมือนในเอ่อซีรีส์เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ ส่วนอันต่อมานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นยิงพลังหรือเปล่า หรือว่าเลเซอร์ อ๋อ ยิงพลังเฉยๆนะครับผมนะ แบบปล่อยออกไปแบบอย่างนี้นะครับผมนะ นี่ นะ ต่อมาครับผมอันนี้คืออะไร ถ้าไม่ตายปะ อ๋อ ไอยิงเลเซอร์นะครับผม นี่ อย่างนี้เลยนะครับ โคตรเท่ แล้วแบบผมชอบมากเลยนะ ท่าที่แบบว่ามันเอามือมาไขว้กันอะแล้วก็ยิงเลเซอร์อะ แบบเท่จริงนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นปล่อยพลังจากหน้าอกนะครับผมนะ น่าจะใช่หรือเปล่า นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นร่างสีแดงนั่นเองนะครับผมนะ มาเดี๋ยวเราไปดูร่างถัดไปนะครับผมก็จะเป็นจูนิตบูนะครับ เป็นร่างสีฟ้านั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้นะ สำหรับ skill รู้สึกว่ามันจะเหมือนกันกับร่างสีแดงหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองกดใช้ดูก่อนนะ อันนี้จะเป็นโล่นะครับผมนะ ใช่ไหม อ่า เป็นโล่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เหมือนกับไอ้ร่างสีแดงนะครับ ส่วนอันนี้ ปล่อยพลังนะครับผม นี่ อ้าว ว่าแต่มัน ปล่อยไปไหนอะ มันพุ่งไปไหนนั่นอะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่มาทางที่ผมเล็ง แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาพลังมันพุ่งไปไหนอะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันบั๊กหรือเปล่า เดี๋ยวมันพุ่งไปไหนทุกคน เดี๋ยวผมต้องรอไอ้โล่นี่หายดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่า เนี่ยมันพุ่งไปเองนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันพุ่งไปไหนนะอันนี้ เนี่ย พุ่งไปไหนอะ หรือว่ามันเป็นท่าแบบหมุนรอบตัวเราเหรอ ใช่ไหม แบบปล่อยพลังแล้วมันหมุนรอบตัวเหรอ ใช่ไหม เนี่ยพอผมหมุนมันพลังมันก็หมุนตามอ่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมก็ลืมเนื้อเรื่องแล้วเหมือนกันนะฮะ อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของดาบนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็คล้ายๆกับเจ้าตัวเอ่อเมบิอุสนะครับผมนะ อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ ยิงเป็นธนูนะครับ นี่ก็จับประมาณนี้เลยนะครับผมนะ มาร่างต่อมานะครับ ก็เป็นร่างระดับเทพเจ้าเลยนะครับ นั่นก็คือร่างโนอานั่นเองนะ มา เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ตอนแปลงร่าง มีเอฟเฟกต์ด้วยโคตรเท่ นี่ก็จะเป็นร่างโนอาประมาณนี้นะครับผมนะ โคตรเท่นะครับผมนะ ก็ร่างนี้มีพลังมาให้เล่นสองอันนะครับผมนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เอาปล่อยพลังนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผม อันนี้ คืออะไร เฮ้ยเดี๋ยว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 ถ้าไม่หมุนตัวอย่างนั้นนะคอไม่หมุนด้วยนะเมื่อกี้ อ่าก็จะเป็นการปล่อยพลังนะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นร่างของอุลตร้าแมนเน็กซัสแล้วก็โนอานั่นเองนะ ก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการคืนร่างนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝั่งตัวร้ายกันบ้างดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนะ มา มันชื่อตัวอะไรแล้วนะเมฟิปโตใช่ไหม ผมก็ลืมชื่อแล้วเหมือนกัน มาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปแปลงร่าง นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี skill มาให้เล่นทั้งหมดกี่อันเนี่ยสี่อันนะครับผมนะ มาสำหรับการโจมตีปกตินะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ มาเดี๋ยวมาเริ่มใช้ skill กันนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นการสร้างโล่เหมือนกับตัว Nexus นะครับผมนะ barrier นั่นเองนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนค่าสถานะเวลาเราสร้างโล่ขึ้นมาเนี่ย ก็เหมือนกับตัว Nexus เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ ส่วน skill ต่อมานะครับผม คืออะไร เดี๋ยวมาดูกัน อ่า ก็จะเป็นการยิงพลังประมาณนี้นะครับ นี่ยิงออกไปแบบหลายนัดอยู่นะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับผม อันนี้น่าจะเป็นปล่อยเลเซอร์ปะใช่ปะอ่า นี่ก็จะเป็นการปล่อยเลเซอร์ประมาณนี้เลยนะครับ อย่างเท่ดูดีนะ ส่วนอันสุดท้ายนี่คืออะไร อ้าว ทำไมมันใช้ไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองไปโจมตี monster ดูว่าติดไหม อ้าว ใช้ไม่ได้ทุกคนอันนี้ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร ก็ข้ามไปแล้วกันนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ จะไม่มีแบบว่าร่างให้กดเปลี่ยนนะครับผมนะ ก็เป็นแค่ร่างนี้ร่างเดียวนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายกันนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ Dark Saki นั่นเองนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันกับตัว Dark Mephisto หรือเปล่านะ ตัวเมื่อกี้นะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ ตอนแปลงร่างก็จะประมาณนี้นะ ผมเองก็ลืมเนื้อเรื่องไปนานแล้วนะครับ ดูสมัยเด็กๆนะฮะ ตอนนั้น นะครับ เป็นอุลตร้าแมนที่แบบว่าเพลงมันมากนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่ามันคือตัวเดียวกันหรือเปล่านะ ผมก็ลืมไปแหละนะครับ มา เรามาเริ่มจาก skill แรกครับผม Lightning Saki นี่ก็จะเป็นการยิงลำแสงนี้นะ แต่ทำไมมันยิงต่ำๆ เดี๋ยวนะ มันยิงต่ำมากเลยเนี่ย ดูดิ นะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับผม อันนี้คืออะไร อ่ะ เป็นการยิงพลังออกไปอย่างนี้นะครับ นี่นะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับผม อ่ะ เป็นการปล่อยโล่หรือว่าบาเรียอย่างนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ แอดออน Ultraman Nexus นะครับ วันนี้ก็ดู แอดออน แบบสบายๆไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะ ยังไงเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าตกหล่นอะไรไป หรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้หรือว่าแอดออนอันนี้นะ ผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย